กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วย แล้วกลับไม่กลับสิ เรามารีวิวระบบ เกมในเกม OMEGA LEGENDS และไอ้นี่มันเต้นอะไรกันนะกันนะเริ่มกันเลย เริ่มสิเว้ย อันนี้ใช้แฮกใช้ตัวที่ชื่อว่าแฮกเขาเป็นนักแฮกเกอร์ และเล่นไม่เป็นผมพยายามซื้อมานานแล้ว เอ้ยอย่ามากัด อี เข้าเกมแล้วเดี๋ยวค่อยบอกว่าเกมนี้มันเล่นยังไง เป็นคล้ายๆเอเปก เป็นมุมมองบุคคลที่สามนั่นแหละ ไอ้นี่กับไอ้คนนี้มันมาด้วยกัน อมตะว้ย ทำอะไรไม่ได้เลย ลงไหนวะ กลางเออ อ่ะแกจะลงไหนอ่ะนำมาเลย พาไปตายแน่ๆ ถ้าไปตายขอว่าหนึ่ง คือหอยหลอดสองตุดหมึกโอเค แล้วแต่จะใช้คำพูด ไอ้ตุดหมึก ตุดหมึก ไอ้นั่นอยู่นู่น อุ้ยเพียบ เกาะม่วงแฮะ โอ้แม่เจ้าไม่ได้เลย
Your eyes open. Someone give me a
ว่าแล้วว่าเพื่อนพามาตายตูดหมึกเอ้ย มีระบบการซื้อของด้วยหรืออัปเกรดของก็ได้ จะเล่นเกมหรือจะรีวิวกันเนี่ย ค่อนข้างเล่นยากเพราะไอ้พวกนี้แม่งโหดชิบเลย และ อีกข้อหนึ่งที่ควรระวังมาก ตัวละครแต่ละตัวบางมาก โดยเฉพาะไอ้ตัวนี้ ต้องฝึกมาจริงๆจะเล่นได้อะ แม่งตังไม่พอ ขอตัง อุ้ย โอ้ยจะแตกแล้ว ตัวบางเว้ย นั่นอีกหนึ่ง หัวสิวะ โอ๊ย พอเลย ตัวบาง ไม่ เอากล่องมาใส่ก่อน จานเจเป็นอมตะแป๊บนึง รีโหลด
เดี๋ยว
จาน แตกปะ และไอ้ระบบเกมอันนี้มีตอนเช้าแต่กลางคืน และแข่งจนกว่าจะชนะ มีผู้เล่นอย่างน้อย100คน ใคร มีผู้เล่นมีคนที่เข้ามาเล่นนั้น100คน มีตัวละครน้อยแต่ หนุกอยู่นะ หนุกจน แบบยังไงมันจะเรียกว่าสนุกก็อีกแบบหนึ่งอุ้ย วาง เกือบแตก โอ้โห อ้าว ได้โปรดตัวยังรีวิวเกมยังไม่เสร็จ ให้ดูรีวิวเกมเสร็จก่อนได้ไหม
Hurry up and patch me up.
เพื่อความปลอดภัย
สีม่วง
ถึงแม้จะฮิวได้เลือดน้อยแต่เพื่อความปลอดภัยไปก่อน และปืนจะโหดตามขอบของมัน ยังจะรีวิวอีก ป่านี้เขาไอ้นี่กันแล้ว เลวเขา เสียงใครมันยิงอะไร ไม่ใช่ปืนเราลั่นนะ และมีการติดชิปพวกนี้เพื่อเสริมปืน แต่ไม่ใช่ของแต่ง และปืนบางปืนก็ไม่เข้าใจว่ามันใส่ไอ้ที่เล็งได้ไหมอย่างเช่นไอ้ปืนนี้ อ้าวใส่ได้แล้วนี่ นี่ และปืนจะอยู่ตามแบบตามกองพวกนี้แล้วมันจะสุ่ม อย่างเช่นไอ้กองนี้ก็คือเป็นกองเงินสีทองก็จะให้เยอะหน่อย ถ้ามันจะกลายสีทองคือ600สีฟ้าคือ300และสีปกติ สีเขียวเนาะ ก็บอกผิด ไม่ดิสีปกติ300คือสีม่วงนี่300ส่วนสีน้ำเงินหรือสีฟ้า แค่150เนี่ย150เนี่ยมันกองเล็กๆ กิจกรรมก็เยอะแต่ไม่ได้มารีวิวกิจกรรมเว้ย สุ่มของที่ของโคตรง่ายได้ชุดสเปกเตอร์สีนั่นเป็นตัวละครนะตัวละคร แล้วเงินจะเพิ่มขึ้นแทนหนึ่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าเราจะตาย อะไรประมาณนั้น แล้วต้องร่วมมือกันอย่างดีไม่งั้นก็ตายห่า พูดจริงนะถ้าไม่ร่วมมือกันคือแบบได้ไปนอนคุยกันลากมะม่วงแบบเมื่อกี้นี้
Incoming bombardment.
แต่โชคดีตอนนี้ล้มแล้วลุกขึ้นมาได้ หรือไม่ก็เอาของหรือไม่ก็เอาอุปกรณ์เสริมมาทำให้ตัวเองลุกเนี้ย มากดีจังเลย
ลุกขึ้นมาเร็ว
เจออะไรเหรอ
เปล่า เราจะใช้หลักการเด้งดึง
ข้ามแถวนู้นเหรอ
ทันไหมทันไหม
อ้าว What วัดโคตรดังคนข้างบ้านบอกอะไรนะ
VR
มียาพันยา มีข้าวกินข้าวเอ้ยไม่ใช่ คนละเรื่องแล้ว คนทำคลิปมันชอบนอกเรื่องนอกเรื่อง
ปืน
คือแหละ
ไรเฟิลมาดูดิ
เฮ้ย เราไม่ได้เจอกันนะเอ้ยไม่ดื่มนี่มันน้ำดื่มสิง เดี๋ยวเดี๋ยว ยังไม่อยากโดบ
ดูคนหนึ่งนะ
น้ำดื่มตาสิงสุดยอดสุด เลย
หาปืนสไลเฟอร์นะ
แต่น้ำดื่มสิงมันเป็นน้ำหรือเป็นอะไรนะลืม
เวลาเด้งดึงไปเปิดกล่อง
หรือเป็นช้าง หรือเป็นโซดา หรือเป็น
มาเร็ว
ไม่
เตรียมพร้อมโดดเด้ง
ใช่
Slayer has been identified.
skill แกโคตรดี เราโคตรน่าเกลียดเลยตัวแบบ
เอาตก
สไลด์โดดโคตรติดอะไอเกมไม่สไลด์โดด คือเราต้องกดวิ่งแล้วจากไอหมอบเนี่ยจะกลายสไลด์ถ้าเดินอ่ะมันไม่สไลด์ ถ้าเดินไม่สไลด์ โอ้ชิบหายกันละมังคางแตก
อมตะ เดี๋ยวรีบเอามาตา
โคตรชิบหายเลย
ไม่ห่วงแอบตรงนี้จะปลอดภัย
ตู้เดี๋ยวไม่ปลอดภัย เมียมาตะอยู่แต่ ทดลองดูแล้วกันไม่ได้ โอ้มันหนาวหนีเสือปะจระเข้ โอ้ปะจระเข้ ทำบุญเพื่ออะไร ตุดหมึกชะมัดเลย
อะไรป๊อกแป้ง อุ้ย ถึงหลัง
เต็มหลังเลย บ้านบนมีหนึ่ง
มีหนึ่งคน
อย่าไปหยองเจ็ดกันมัน สวัสดีฮะ สวัสดีมีใครอยู่ไหมผมเหงา ผมเหงามากเลยนะ
ที่บ้านบ้านบ้าน
มาหาผมหน่อย พวกเงินต้องเก็บเงินไปซื้อของ
บ้านดูเจ๋งบ้านดูเจ๋ง
มีเงินไหมครับ พี่เจ้าของบ้านครับเอามันเป็นอะไร
นี่ของดีของดี
อะไรเนี่ย
Time to move.
อะไรเนี่ย
ของดี
ดูดิ เอาเข้าไปเกมที่บั๊กเยอะ
นี่ของดีของดี
เกมที่เพิ่งออกมาใหม่ๆ โอ้ ถุงมือ
ใช่แล้วแหละของ
เพื่ออะไร
มีของดีกว่า
แต่ไอเนี่ยมันดีมากเลยบั๊ก
Weapon here.
ของดีกว่า
แจ้งหัว
มีของดีกว่า
ใครยิงวะ น่ะ ข้างๆมันยิง
ใช่ไหม
เอ๊ะ โอ้ตาย คนทำคลิปตาย
ของดีอยู่นี้ของดีอยู่นี้ บนท้องฟ้า
โอ้เพื่อ
แล้วเริ่มหาของ
เฮ้ยไอ้นี่นี่ขอตบทีหนึ่ง
มีคนมีคน
ตบ เพิ่ง10 โมงเองนี่หว่าวันอาทิตย์เนี่ย
มีคนยิงปืน
ยิงทำแปะอะไร
แหม
บายไม่รู้อ่ะ
กระโดดข้ามน้ำ
นั่นอะไรอ่ะ
ดับเบิล
ขอยิงหน่อย
เนี่ย
จานเจแมวโลกจิต
โอ้ตกน้ำ
จานครับ ผมมีคำถามแทนที่จะอ้อมลงมาในน้ำทำไมอะครับ เอาไปทางไหนแล้ว เอา เจริญพรนะพวกโยม
เฮ้ยเหมือนมีใครพยายามมองนะคะ
โอ้โห
แกพัก
จะแอบก่อนพระสามารถขึ้นไปบุกกับมันได้
จะไปหย่อนไม่ไหว
เฮลโหล อามาจ้า อยู่นี่เว้ย
Spotted a fool.
เอาแม่งพุ่งไปไหนแล้วอ่ะ
Warning, found some prey.
ทำไร
พี่แกมาก็ติด
ทำไรโอ้ย อย่าเล่นตุกติกดิวะ น่ะ มันมีเข็มฉีดยา เดี๋ยวเจอเอาเข็มฉีดยามาให้แบบปัญญาสาธิตให้ท่านผู้ชมเขาเห็น
อันนั้นเหรอเข็มฉีดยา
ใช่ใช่ใช่เข็มฉีดก้น
อ๋อมีอยู่อันนึง
ทิ้งมาสิ จะให้ท่านผู้ชมเห็นว่ามันคือแบบไหน
ก็อยู่ในศพไง
อ้าวจริงอ่ะ
ยังไม่ทันได้เก็บเลยมีหนึ่งอันอยู่แล้วตอนอยู่ที่นั่นเก็บมาหนึ่งอัน
อ๋อ นี่ไง
เก็บมาหนึ่งอันแล้วไงตอนอยู่
จะพูดยังไงดี มองเห็นเปล่าวะ นี่ไง เอาล่ะ
มีใครเห็นเป็ด
นี่คืออันที่สามารถฟื้นคืนชีพได้ พอเราล้มปุ๊บก็แทงก้นตัวเองแค่นี้คุณก็ลุกขึ้นมา
มีใครเห็นเป็ดปะเป็ด
โรคจิตเขาแหละ
อะเห็นไหม
ไม่เห็นเป็ด ทำไม
ไอ้หลังอะ
ไม่เป็ด
หน้าเป็ดอะ
ไหนวะ เป็ด ส่วนด้านหลังนั่นเหรอ
ไม่รู้อะ
เฮ้ย อะไรเนี่ย
โอ้โห กระโดดเล่น
วู้
หายไปพอดี เฮ้ยขี้โกง
ไม่นะ ฉันไม่ได้ขี่และฉันไม่ได้โกงด้วย
เดี๋ยวจะโชว์อะไรที่พิเศษมากๆให้ดู
อู้ ระเบิด ไม่เอานะ งาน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  หนึ่งสองก็จะเป็นเอาหนึ่ง
คอยดูความมหัศจรรย์
อู้ ของม่วง อร่อย กินได้เลยวะ
อะไร ดูนะดูนะดูนะ
ฮะ
ดูนะ
อะไร โอ้ไปไหนอ่ะ โอ้ทำอย่างนั้นได้ด้วยหรือ เฮ้ย คิดแตกเอแล้วคนทำคลิป มันขึ้นไปทำอะไร
มาซุ่มยิง
บ่งก็ไว้ ถ้าอยากจะรู้ว่ามีกระสุนเท่าไหร่ให้มองตรงหลอด้เลือดกับหลอดเกาะ
เอ ยแอะ
หลอดเลือดกับหลอดเกาะไอ้ตรงด้านล่างอะตรงด้านล่างตรงช่องด้านล่างใครเห็นบ้างไอ้สีทองทองหลอดด้านล่าง
อยู่นี่อยู่นี่
เป็นเกาะกับเป็นเลือด
เฮ้ยศัตรูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอคน
แล้วเราไม้นี่ก็จะเห็นแป๊บหนึ่ง ก็จะเห็นกระสุน
คน
กระสุนกระสุนถ้าเป็นปืนอย่างนี้คือปืนไรเฟิลธรรมดาถ้าเป็นอย่างนี้คือทอง
ใครไม่ตาย
ถ้าชักมาช้าๆแล้วปืนยาวๆใหญ่ๆเอ้ยไม่ใช่
เฮ้ยเจอคน
ปืนยาวๆก็คือ
เฮ้ยเจอคน
แป๊บหนึ่ง
เนี่ยถือไรเฟิลเล็งอยู่
ถ้าเป็นปืนไอ้นี่
เนี่ยสีแดงเนี่ย
นั่นมันคนในทีมเว้ย
สีแดงอ่ะใช้กล้องเรดาร์จุดจับมันแดง
มันตรวจจับความร้อนด้วยไอ้ขวา ไอ้หอยหลัด
มีประตูมิติไปเร็ว
ใครที่เล่นตัวนี้อ่ะถ้าวางเอา
เร็ว
อะไรอัดหน้ากู โอ้ยอะไรเดี๋ยวจาน
เจ
คุณเคครับคุณเคทำอะไร
เฮ้ย กอง
คุณเคไม่เขียนชื่อนะคุณเคคุณเคคือก้าวอะไรไม่รู้
เจอแล้ว เจอของดีอ่ะอันนี้แล้ว
ไล่คาถาอะไร
ขโมย
นักแฮกเกอร์มาแฮกตัวเอง ของแม่ง คือดูยากมากว่าของมันเต็มยังไงอะดูไม่ออก ไปไหนมาเดี๋ยวสาธิตนะถ้าเราวางอันนี้เราสามารถวาร์ปได้ใช่ไหมถ้าเราออกไป แล้วเราวาร์ปเข้ามา ไปที่เดิมไอ้บ้านนี่ยังยืนนิ่ง
ไปไหนต่อ
แล้วเราออกนอกแมปทำไม เข้าไปเถอะ เออเอาซะออกไปนี่เลย หรือนี่วะ เออช่างหัวมัน
นี่เดี๋ยวตรงนี้คือวางกับดักไว้ตาในกีนี้
เออตรงนี้ไงที่วางกับดักแล้วก็ไปตายตรงนู้น เพราะมีไอ้ตัวล้อมอยู่ตรงนู้น
แข่งกระโดดเล่น
แล้วไอ้ตัวที่มีปืนไรเฟิลที่โคตรแรงตรงนี้ อดีตที่แสนดี เออ ไม่น่าจะดีกว่า โอ้โห ใครเขาจะไปถ้าปิดได้นะให้นี่จะบันเทิงให้ดู
เฮ้ยอันนี้ของดีนะไม่เก็บอะ ถุงมือหนัง
ถุงมือหนังใครอะ เอออย่าเข้าไปทำไม วู้ ที่จริงมันก็ใกล้ๆเอาโอ้ยคราวนี้เพิ่มเติมใส่ไข่
เฮ้ย เข้ามา เป็นไง
พอแล้วมั้งเปลือง
วิธีล่อคนในตำนานเห็นไหม
เข้าออกเข้าออกเข้าออกยี่ว่า
เห็นไหม
โอ้ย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 ใจเย็นครับผมขอนี้ก่อน
บอกแล้ว เฮ้ยยิงแรงหนีก่อนไม่ไหว เข้าตัวครับ
อยากให้
เฮ้ยนี่มันในหมอก
แล้วเข้าไปทำแมวอะไรแล้ว
ไปหาแมวเหมียว
ก็นั่งอยู่นี่ไง
เอาไงต่อ
มันอยู่ไหนวะ
ด้านหลังในบ้าน
หลังไหน
มาเดี๋ยวบอกว่าอยู่ไหน
ด้านหลังใครนะได้ยินบอกว่าหลังใครสักคนเนี่ย ก็มีสองคน
ลุยเลยระเบิด
วู้ครับปลาใส่หัวทูนะ นั่นอะไรนะ ระเบิด airdrop
สุดยอด
ไอ้บ้านี่เรียกเอาสลังคาเลย ระเบิดว่าอะไรเรียก airdrop เออเพิ่งรู้นะเหลี่ยมๆคือ airdrop
เฮ้ยมันมีคนอยู่ในบ้านนี้ยิงอ่ะมาก่อน ไม่งั้นได้ตายกันหมดแน่
อุ้ยลั่น
ต้องเก็บเอดอก ว้าวโอ้โหเอดอก
เอาซะอยู่บนนั้นเลย
หายไปครึ่งนึง
มันก็ไม่สมเหตุสมผลนะที่ก้นแม่งหายมาตรงนี้เนี่ยใครเอาก้นมาให้เนี่ย ปืนลั่นแบบวะไม่ใช่ปืนเรา เอาสไลด์เผลอเข้ามาได้ไง ซีเอสซองแฟลกเกตอะไรไม่รู้
หนีไปไหนแล้วคนนี้
ไม่รู้ที่รู้ๆนะ รีบซื้อของที่ช่วยตัวเองให้ได้ก่อน UMP 1416แล้วปืนนี้ก็คือ M1 416
มายืนนี้มาเอ้ยมายืนตรงนี้อ่ะยืนตรงนี้อ่ะ
ไม่
เนี่ย
M46 อ๋อ
ยืนตรงนี้อ่ะข้างหน้าเนี่ย
ว้า
เดี๋ยวรีบไป อ่ะ ไปมา เอาตัวไปเขาอะ
เข้าไปทำไมแล้วไงฮะมันก็อันเดิมที่ไปนู่น
ไม่มันไม่ใช่อันเดิม
ไปกัน
มันเป็นอันใหม่ใส่ซ่า
คราวนี้ไม่ไปในนั้นแหละจำได้เคยวางระเบิดเอาไว้
เฮ้ยเอาอ่ะ แต่เข้าตัว
เฮ้ย ฟ้าเป็นใจให้เราไปอยู่นอกโลกเอาไปไหน
เกิดอะไรขึ้น
ไอ้บ้านี่ดิไปไหนก็ไป ไม่คิดก่อนหรือไงว่าควรไปหรือไม่ไป
รีบฮิว
มารีวิวเกมบ้าอะไรยังไม่ได้ทำอะไร
เจอคนหลังที่นาฬิกา
สามที่นาฬิกา
ทางซ้าย
N คือเลขหนึ่ง N คือเลขหนึ่ง หนึ่ง
ทาง
สอง สาม
สามโอ้โอ้
ทางบ้านี่ต่างหาก
อุ้ยเลือด
มัวแต่เล่นเกือบแตกกันทั้งทีม บ้าแล้ววะน่ะ
จะบอกเลยว่าอยู่ที่ไหน
อุ้ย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 หลายทิศโอ้โห เอา
9:105
9 นาฬิกาอะไรเล่า
เฮ้ย
ไม่รู้ได้ไง
พุ่มยา
ผมยาบ้าน
เจอพุ่มยาใช้โล่ทองเอาไรเฟิลยิงเข้าหัว
ผมยาไหนวะมองไม่เห็น
พุ่มยาเดินได้
เว้ยยังจะมี โอ้ยเจ็บแล้วครับผมขอโทษผมหยิบแซนด์วิชไปผิดอันครับคนละเรื่อง
เกม
โอ้ยโอ้ย ไม่เป็นไรกินตัวเองก่อนด้านหน้าเจอด้านหน้าด้านหน้าไอ้ขวา
อ่ะ
เรามีเงินเยอะขนาดนี้เลยเหรอ ไม่แตกด้วยมัน
สามารถปิด
เจตัวลังหน เล่นเกมเก่งไม่ได้แฮกเกอร์เว้ยนะ
เดินเข้ามา เบาๆถูกระเบิด
อย่า
อะไรวะน่ะ เดี๋ยวให้เลือด
อู้
No firewalls.
ศพสีชมพู ตั้งได้ดี
จะเริ่ม
สกินบ้า
จะกดเริ่มเกม
ไม่โกรธหรอกนะคลิปจบแล้ว แต่ขอดู skin ดีๆที่ได้มาก่อน skin ฟ้าไก่นี่วายเวน กูนี่อะไรอ่ะ นั่งขัดสมาธิด้วยเอาตีลังกาหายไปไหน ไม่ได้จะเล่นตัวนี้จะเอาตัวที่มีสีเขียว ขอขิงหน่อยนิดหนึ่ง
I have many.
นี่ ไปสุ่มได้มา โอเคคลิปจบแล้วและหยุดเต้นรำคาญเว้ยโอเครีวิวเสร็จแล้วบ๊ายบาย